ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม K-oZ นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่รายการ K-oZ Review episode 2นะครับ แล้วก็นี่แหละมาตั้งกล้อง ข้างล่างกัน เดี๋ยวก็ไปต่อกันบนโต๊ะนะครับ ครับ แล้วก็ unbox กันเลยนะครับ นี่ กล่องมันฟิตเปรี้ยเหลือเกิน เดี๋ยวทำไมเรารีบ unbox กันจังเลย เรายังไม่บอกประวัติเลย เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยว่าตัวนี้คือตัวอะไรครับ แล้วก็นี่ก็คือ MSN 02 zeong นะฮะ เป็น mobile suit ของชาอัตนาเบิลนะฮะ ตอนที่สู้กับไฮนู gundam นะฮะ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่เฮียตอนสู้กับไฮนูซาซาบิไอสัตว์ขออภัยครับ ตอน RX78 นะฮะ ตอนที่เหลือแต่หัวนั้นยังสู้ได้แล้วตัวนี้โหดมาก ผมชอบมากของชา อีกตัวหนึ่งครับ เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะ แล้วก็มาแกะกล่องกันแล้ว มันโอ้ยเฮีย ไอสัตว์กูบอกเขาว่าจะแกะกล่องกูแกะกล่องแล้ว ครับ แล้วก็นี่ฮะ เดี๋ยว โอเค ครับผม ครับ สีเขียวบาดตาบาดใจ ส่วนมันก็มันแค่ส่วนนิดเดียวอะ มีสีเหลืองด้วยตรงมือ แล้วก็นี่นะครับ เรียกว่าอะไรล่ะ กระโปรงฮะ เพราะว่า มันหล่อสงสัยมันหล่อเข้าไปในแผงไม่ได้ ก็อย่างนี้แหละก็ดีแล้วครับ ก็ดี ครับ มันดูแมนนวลนะ คู่มือ MS02 zeong เนี่ยแล้วกูจะหมุนให้เขาดูทำไมหรอ ก็เปิดดูดิ ก็ โอ้ ถือว่าต่อง่ายนะครับ แต่มันจะยากตรงแถวมือแถวแขนนี่แหละ เพราะว่าหัวก็ไม่มีอะไรเลย ลำตัวก็ไม่มีอะไรเลย แล้วยิ่งขาเนี่ยไม่มีขาเลย นี่จะยากอยู่ตรงเดียวก็คือมือนะครับ เพราะว่า มือมันสามารถยื่นแยกออกอย่างนี้ อย่างนี้ครับ โฟกัสสีหำ มันยื่นออกแยกอย่างนี้ได้นะครับ ครับ ก็จบช่วง unbox สั้นๆเลยครับ แล้วเราก็จะไปต่อกัน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ครับ ก็ได้ต่อเสร็จกันไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัว neo zeong นะฮะ ก็ พูดก่อนเลย ตอนต่อ พลาสติกแข็งมากครับ แบบ มือเนี่ย ถ้าจะบิดออกเหมือนซีรีส์อื่นๆนี่พูดเลยว่า ยากนะครับ แม่งแข็งจริงๆฮะ เพราะว่า ยังไงอะพลาสติกยุคก่อนแข็งมาก แต่ข้อดีของแข็งก็คือมันจะคงทนนะฮะ แต่ว่า ตอนต่อนี่ผมเรียกว่าลำบากเลย และอีกอย่างนะ ถ้าเวลามันแข็งเดี๋ยวให้ดูก่อน มันจะ ยังไงล่ะ เวลามันแข็งอ่ะ เวลาเราตัดถ้า หำไม่โฟกัส ถ้าเนี่ยฮะ ไม่โฟกัสเข้าไป ฮัลโหล ไปโฟกัสมือนั้น ก็เอาเป็นว่าเห็นกันอยู่นะตรงเนี้ย คือ ถ้า คัตเตอร์ไม่ใช่คัตเตอร์ถุยถ้าคีมคุณไม่คมจริงๆแบบ ตัดไปนี่จะเหลือเศษอย่างเงี้ยแบบ เยอะมากครับแล้วก็คีมผมยิ่งเป็นคีม5 บาท 10 บาทนะไม่ได้ครีม ทามิยาครีมเทพครับก็ตัดมาก็ อย่างนี้ข้างบนอย่างเงี้ยผมก็เอา คัตเตอร์มาขีดออกให้มันดูเรียบเนียนไปแล้วแต่ก็ ยังมีแบบหลายจุดเลยนะที่ผมแบบ ไม่ใช่ผมครีมผมมันกากอยู่ฮะ ถ้าได้ดีก็ให้ตัวเองถ้าไม่ได้ดีก็ให้อุปกรณ์นะฮะ คอนเซปต์รายการ ใช่เหรอ ครับก็มาเริ่มอะไรดีรีวิว แล้วก็ตรงนี้ด้วยฮะพลาสติกมันแข็งตอนประกอบผมพยายามบิดออกตรงนี้ แม่งบิดออกไม่ได้แม่งเป็นรอยขาวๆอย่างนี้เลยฮะ รอยบิ่นของพลาสติกนะฮะก็ ช่างมันเถอะ ครับแล้วก็มารีวิวกันต่อดีกว่า ครับก็สำหรับตัวนี้ก็ ตอนต่อถ้าถามว่าต่อยากไหมก็ถือว่าต่อ ง่ายนะครับแต่มันจะยากตรงแขนนี่แหละฮะเพราะว่าแขนเนี่ยถือเป็นจุดเดียวที่แบบ ยังไงล่ะมันจะแบบเป็นลูกเล่นเดียวของตัวเจ้า neo zeong แล้วเนี่ยเพราะว่า ก็เป็นลูกเล่นเดียวจริงๆแหละโอ้ยโอ้ย แล้วก็เขาก็จะแถมขาตั้งให้นะเดี๋ยวไปดู detail ก่อนเดี๋ยวผมให้ดู detail รอบตัวก่อน ก็ผมได้ทำการตัดเส้นแล้วนะฮะก็ ตัดในส่วนที่มองเห็นนะฮะส่วนที่มองไม่เห็นก็ไม่ได้ตัดนะฮะตาม คอนเซปต์ใช่เหรอ ครับเดี๋ยวไปดู ฐานกัน ก็ที่รู้ดีกันนะฮะว่าเจ้าตัว zeong เนี่ยมันไม่มีขานะฮะ ก็เลย ตอนมันสู้อยู่ในอากาศก็เลยต้องลอยเอานะฮะ ถือว่าเท่ใช้ได้เลย แล้วก็ต้องพูดเลยว่าน่าจะขับใช้ได้เลย ขับยากแล้ว ก็เรามาดูของที่มัน เหลืออยู่ในกล่องกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปดู อย่างอื่นกัน ครับของที่มันให้มาในกล่องนะฮะก็จะเป็นอันนี้นะฮะถือว่าเรียกว่าเป็น ลูกเล่นหลักของเจ้าตัว neo zeong อะไรก็ได้คือการยืดมือออกไปนะฮะเป็นแบบลูฟี่อะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่นะฮะแต่ ทำการยืดมือออกแล้วไม่โฟกัสด้วยไง ฮัลโหลโอเคมาแล้วครับก็นี่เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็หมดแล้วมีแค่นี้แหละทั้งตัว แล้วก็จะมาทำอันนี้ให้ดูดีกว่าเพราะว่า มันไม่มีอะไรจริงๆ ก่อนที่เราจะไปดูอันนี้นะเราก็จะมาทำการ ขยับให้ดูก่อนเพราะว่ามัน ยังไงล่ะ มันเป็นแบบ ช่างเถอะมาดูกันเถอะครับ ตรงนี้หัวก็ ไปได้แค่นี้นะฮะติดตรงคอนะฮะไปได้แค่นี้ แล้วก็แขนนี่น่าจะได้360เลยถ้า ก็น่าจะได้ฮะแต่ว่าติด เอวหมุนไม่ได้นะฮะ แต่ขยับ ขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ ตรงส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันขยับขึ้นลงได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ทดแทนที่มันอันนี้ไม่ได้ ขาไม่ต้องขยับให้ดูแล้วกันเพราะมันไม่มี ส่วนแขนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขยับได้น้อยมากได้แค่นี้ฮะ เนี่ย1 2 3ได้แค่นี้แหละครับไม่มีแล้วหมดแค่นี้แต่ว่ามันจะมาทดแทนกันได้ตรงนิ้วเพราะว่านิ้ว ขยับได้ทุกนิ้วนะฮะแต่ยังไม่ถึงขยับได้ทุกข้อต่อนะฮะ แต่ว่าขยับได้ทุกนิ้วเราก็จะทำนิ้ว ขยับให้ดูกัน นี่ I love you แต่มันไม่สามารถทำแบบ ยกแบบตั้งได้เหมือน gundam ตัวอื่นนะครับเพราะว่าข้อต่อมันได้แค่นี้ฮะสามสเต็ป นี่แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ แค่นี้แหละครับ นี่ฮะก็เป็นเอาไว้ต่อกับไอ้อันนี้เดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันไปดูอย่างอื่นก่อน ก็มาดูตรงนี้นะฮะที่ตรงนี้ อันทางไปก่อนอันนี้ขยับได้นะครับ ขยับได้แค่นี้แหละหมุนไม่ได้ด้วยได้แค่ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้เป็นบอลจอยนะก็จะหมุนได้อยู่แต่ว่าหมุนไปก็หมุนไปเท่านั้นอ่ะมัน ไม่ได้เป็นขาอะไรอยู่แล้วไม่ช่วยจัดท่าทางเลย ฮะก็มีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ้าวแขน แล้วเราก็จะไปดูเดี๋ยวขอใส่ขาตั้งก่อนแล้วเราเข้าไปดูนั้นกัน ครับ แล้วเราก็ไปดูไอ้อันนี้ดีกว่าว่ามันทำยังไง อย่างแรกนะฮะก็เอาอันนี้ออกมาเอาแขนนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาอันนี้นะฮะเอาด้านที่มันเป็น ไม่โฟกัสอีก โอเค นั่นไปโฟกัส นี่ฮะ ไปโฟกัสมือ โอ้ย เอาไว้ผมจะตัดใจแล้วกันนะฮะแปลว่าคือให้มาเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกกับท่ออย่างเงี้ยแล้วก็มีทองแดงอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็จะตรงมาเลยแล้วผมก็ตัดทำการมันยาวมานะผมก็ตัดแบ่ง2ส่วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยเอาคัตเตอร์มาขีดออกให้มันเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะฮะเพราะว่าเวลาใส่ตรงรูตรงเนี้ยมันจะทำให้ใส่ได้ง่ายๆนะฮะ เนี่ยใส่ในรูตรงนี้ โอเคกูชอบโฟกัสกล้องกูมากจังเลย โอเคไม่โฟกัสเหรอ ไม่โฟกัสมึงก็ไม่ต้องโฟกัสเอาลองอันนี้ก่อนดูกัน ไม่ยอมแพ้ โอเคฮะไม่โฟกัสจริงๆด้วยไม่โฟกัสสายข้างหลัง แปลว่ามันเอาให้ทำให้ต่อได้นะฮะ ต่ออย่างนี้มันก็จะอยู่แบบมันก็จะใส่ง่ายกว่าแบบไม่ทำให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็เอาตรงนี้นะฮะที่เป็นอย่างนี้ไปต่อกับแขนตรงเขียวๆอย่างนี้มันก็จะมีรูให้เหมือนกัน นี่ เราก็จะทำการจัดท่าทางได้นะฮะอย่างนี้เลย เป็น ลูฟี่ได้ไหมไม่เหมือนลูฟี่นะลูฟี่ไม่ยืดเลยอันนี้ก็เป็น zeong นี่แหละ ก็ทำอย่างนี้ได้นะครับผม เราก็จะเป็นสป๊อก อัน หนึ่งครับ นี่เราก็จะเป็นสป๊อกกัน นี่เป็นสป๊อกได้แล้ว โอ้กล้องโฟกัสว่ะเย็ดเข้ นี่เป็นสป๊อกได้นะก็อีกข้างหนึ่งเอาไปออกกันดีกว่าอีกข้างหนึ่งก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูตอน ไหนดีล่ะไม่ขึ้นให้ดูดีกว่าเฮียทำเลย เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันในอีกข้างหนึ่ง เอาไว้จัดท่าทางเวลาถ่ายรูปนะฮะ ผมว่ามันตรงเนี้ยมันอยู่นะไอ้ตรงดำๆเนี่ยมันอยู่แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันตรงเนี้ยมันหมุนได้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ข้อต่อแบบยางฮะมันก็เลยแบบพลาสติกใส่กับพลาสติกมันก็ไม่อยู่ฮะก็เป็นถือว่าเป็นข้อด้อย อีกข้อเลยแล้วกันที่ถ้าจะไม่ให้ลูกเล่นก็มาขนาดนี้เล่นทำอย่างนี้กับกูนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับชอบ ไม่ด่า โอ้โหอยู่ด้วยนั่นแล้วเขาก็ไม่เห็น อยู่ด้วยแล้วผมก็เอาทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ แน่แน่หนักหนัก อีกนี่นะฮะ มี แต่ก็ไม่มีแต่มันเหมือนไม่ดีอ่ะ นี่ทำอย่างนี้ได้ เออเจ๋ง ก็มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็ทำอย่างนี้ได้ เออ แล้วผมจะให้ดูอีกอย่างนะฮะเดี๋ยวเอาแมนนวลขึ้นมาให้ดูนะฮะ คือมันจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีอาวุธอะไรบ้างนะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือหัวมันเนี่ยตอนสู้กับอามูโร่เลยแม่งสู้แล้วแต่หัวก็ยังสู้ได้ฮะที่เป็นฉากตำนานฮะไอ78หัวขาดกับแขนขาดข้างหนึ่งก็ชูปืนไอ zeong นี่ก็เหลือแต่หัวนะฮะปิ้วโอ้โหเท่มากเลยฮะ ถ้าเป็นแฟน gundam ก็น่าจะรู้กันดีและอีกอย่างนะก็ที่มือนะครับ ที่มือก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับก็เป็นรูปืนนะฮะเหมือนกับเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยดีกว่า เนี่ยฮะเป็นรูปืน เพราะว่ามันไม่มีอะไรอาวุธแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็เหมือนกับพวกก๊อกพวก อะไรพวกนี้มันก็จะมีอาวุธตรงท้องให้แต่ว่าในแมนนวลจะเป็นสีม่วงแต่ว่าในชีวิตจริง ในอันเนี้ยมันไม่ให้ทำมันไม่ให้นานไม่โฟกัสเอานี้ออกก่อนเราจะได้โฟกัส ทำไมไปโฟกัสสายวะ อ้าวไปโฟกัสมือ ไอ้เหี้ย มาสิ แปลว่า ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับตรงเนี้ย โอ้โหโฟกัสแล้วตอนเนี้ย มันจะเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับ ก็ น่าจะจบแล้วเนาะเดี๋ยวเราไป ดูสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าครับผม ครับ ได้ครับ